Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเรื่องราวของเทพเจ้าที่มีความเชื่อตามคติฮินดูและคติไทย ซึ่งให้ผลในด้านการพลิกร้ายให้กลายเป็นดี นั่นก็คือพระเกตุนั่นเองครับ ตามคติฮินดูกล่าวว่าพระเกตุคือส่วนท่อนล่างของพระราหู ซึ่งถูกจักรของพระวิษณุนั้นตัดขาดพระเกตุได้กลายเป็นเทวดาที่เร่ร่อนไปในจักรวาลดุจดาวหาง ซึ่งตามตำราโหราศาสตร์ไทยได้รับแนวคิดมาใช้ โดยจัดให้พระเกตุนั้นอยู่ใกล้กับพระราหู ในขณะที่พระราหูคือโลกและพื้นดิน พระเกตุนั้นเป็นน้ำ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วก็จะก่อให้เกิดความสมบูรณ์ทางกายภาพ ด้วยเหตุนี้เองครับ พระเกตุจึงประทับบนหลังพญานาคซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ คู่กับพญาครุฑพาหนะของพระราหู เป็นการจับคู่กันของสัญลักษณ์แห่งพลังของท้องฟ้า กับสัญลักษณ์แห่งพลังของท้องน้ำครับ เมื่อพลังทั้งสองนั้นได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ก็จะกลายเป็นโลกธาตุที่สมบูรณ์ พระเกตุเป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่ง ในคติไทยพระเกตุนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะทรงนำพญานาคเก้าตัวมาบดเป็นผง ห่อผ้าสีทอง ประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกให้เป็นพระเกตุ ซึ่งพระเกตุจะมีพระวรกายสีทอง ทรงเครื่องประดับประกอบไปด้วยทองคำและแก้วโกเมน ทรงพญานาคเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศเบื้องล่าง บางก็ว่า พระเกตุนั้นเกิดจากหางของพระราหู เนื่องจากพระราหูได้แอบไปขโมยน้ำอมฤตที่เทวดาได้กวนไว้ดื่ม พระวิษณุได้ทราบจึงโกรธและขว้างจักรตัดเอวของพระราหู ด้วยเดชะฤทธิ์ของน้ำอมฤตจึงทำให้พระราหูนั้นไม่ตาย และกลับไปยังวิมานเดิม ส่วนหางของพระองค์ที่ขาดไปนั่นเองก็ได้กลับกลายเป็นพระเกตุประจำอยู่ทิศเบื้องล่าง ในการทำนายผลครับ พระเกตุนั้นจะให้ผลเป็นกลางๆ จึงไม่นิยมพิจารณาพระเกตุมากนัก ส่วนพระเกตุเป็นน้องชายของพระราหูในคติความเชื่อของชาวอินเดีย ได้เกิดจากท้าววิประจิตตีกับนางสิงหิกา แต่ส่วนมากนิยมว่าพระเกตุเป็นส่วนลำตัวของพระราหูที่ถูกจักตัดออกไป พระราหูจึงมีแต่หัว ส่วนพระเกตุมีแต่ลำตัวที่ไม่มีหัว บางก็ว่าพระศุกร์นั้นได้นำนาคมาผ่าเป็นสองส่วน เพื่อมาต่อให้พระราหูและพระเกตุ พระราหูจึงมีหัวเป็นอสูรและมีตัวเป็นเทพนาค ส่วนพระเกตุมีหัวเป็นเทพนาคและตัวเป็นอสูรครับ พระเกตุความเชื่อ ผู้ที่ห้อยบูชาจะมีความเชื่อว่า พระเกตุสามารถที่จะดลบันดาลลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีความศักดิ์สิทธิ์ คอยดูแลและช่วยเหลือผู้ที่ห้อยบูชา ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ อีกทั้งยังสามารถแก้ปีชงให้สำหรับผู้ที่ดวงตก หรือผู้ที่ต้องการจะแก้ดวงได้อีกด้วย ผู้ที่บูชานั้นมักจะหวังในเรื่องของความมั่งคั่งและฐานะ เงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆ อีกทั้งพระเกตุยังดลบันดาลให้ผู้ที่บูชานั้นมีกินมีใช้อย่างไม่หมดไม่สิ้น ไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของสินทรัพย์ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาพระเกตุของร้านวรันธร ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ